อ้าวทำอะไรกันคะนี่สองคนเนี่ย
อือหือ วันนี้
ตักโจ๊กค่ะ
ตักโจ๊กให้คนป่วย
โจ๊กนี่ซื้อมาเหรอคะ
ทำเองค่ะ
ใคร อ๋อแจ้งทำเหรอคะ
ไม่ใช่ครับนี่ครับกินครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นคนกินค่ะ
คนกินอย่างเดียวครับ
กินทุกวันเลยใช่ไหม
ครับผม
ไม่เบื่อเหรอคะ
ไม่เบื่อครับเพราะทำอร่อย
ไม่เบื่อไม่เบื่อโจ๊กหรือว่าเบื่อคน นี่ค่ะเขาทำเองแล้วก็ฝีมือเขาดีมากเลย
โอ้ มีตับตับตับด้วยเด้อ
อืมตับตับนี่อีกคนเออต้องคนไข้ต้องการนะคะ แล้วก็น้องมิกกินด้วยไข่โอ้โห เขาขอไข่สองฟองนะคะเขาบอกมาแล้ว
โอ้กินไข่สองฟองด้วย
อืม เฮ็ดอีหยังมากไม่จะกินไข่สองอ๋อแคลเซียมพุ่นพุ่นพุ่นเพิ่นนั่งอยู่พุ่น ค่ะนุ่นนั่งอยู่พุ่น
คุยกับลูกซ้ายอยู่บน
อ๋อบอก อาเวฟเลย
อยากไปเบิ่งได้คุยยังกันอยู่
โอ้ย อ๋อนี่หลอกให้พ่อกินโจ๊กใช่ไหม
จะได้กินยาครับแม่
เออใช่พ่อ
กินยากินกินรองท้องก่อนครับแม่
พ่อดื้อไหม
ไม่ดื้อครับแค่ไม่ไม่ไม่ค่อยกินบางวันครับ
แค่ไม่แค่ไม่กินฮะ
ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวจะ
ต้องให้เขากินรองท้องครับแม่
จะจับทำไมล่ะคะตรงที่เจ็บแล้วก็ไม่ให้จับ
เขาบอกกึดกึดแม่
กึดกึดใช่ไหม หนาวเหรอ
ครับแม่พอดีใส่เสื้อกล้ามแม่ที่แรกอยู่ข้างนอกร้อนครับ
อ๋อ
อยู่ข้างนอกร้อน
เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีตอนโจ๊กเสร็จ
ครับ
เย็นนี้กินอะไรคะเย็นนี้กับน้องมิกกินอะไร
ยังไม่ได้คิดเลยครับ
หูฉลาม มีหูฉลามไหม
มีอ๋อกินหูฉลาม
ถ้ามีก็เอาหูปลาช่อน
โอ้มันไม่มีหรอกค่ะหูปลาช่อนนะมีแต่หูปลาไหลไหมคะ
อะไรไม่มีหู
มี
อืมพูดไป
เอาจริงๆปลาไหลมีหู
เมา
อันนี้หนูไม่รู้อันนี้หนูไม่รู้
เมาเมาแม่เมาเบียร์
เอาบ่เชื่อข่อยเอา
จริงๆนะแม่พูดจริงนะแม่เขาจริงใจนะ
เอาอีหลีได้นี่เอออาแค่นี้เด้อสัน
ใช่ใช่ใช่รอ
เดี๋ยวมีคนมาเม่นเด้อเอาผู้ใดว่าปลาไหลบ่มีหูอืม โอ้โหขอดูหน้าตาของอ่าโจ๊กคนป่วยเพิ่งอย่าเพิ่งจะฟ้าจะฟ้าจะฟ้า
ใส่พริกไทยไปแล้ว
โอ้โห
ไข่สองใบ
ตายตายอ่ะดูของคนคนเฝ้าไข้ ไข่ใบเดียวเหรอลูก
ใช่ครับหนูว่าคนดูเขาจะมองว่าหนูเป็นคนป่วยครับ
อืม
แล้วพ่อเป็นคน
ไม่ใส่ต้นต้นหอมก่อน
ดูดูดู ใส่ต้นหอม
โอ้โห
โอ้โหอะไรพ่อนี่มันใช่โจ๊กไหมเนี่ย
โจ๊กใส่ขิงหน่อยนึง
โอ้โห
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาคนก่อนแล้วจะรู้ว่าหน้าตาโจ๊กเป็นแบบไหน
โอ้โห
อืม มา ยอดชายอ่ะเฮ้ย
กินได้หลาย
เร็ว
แล้วก็ครับเป็นต่อไข่ครับ
ๆร้อนไหมลูก
อุ่นครับแม่ อืม
ห้อนมาของเจ้า
อืม
เวียบอีกบ่
อืม
อ่าอ๋อปิดเลยเดี๋ยวขอสต็อปก่อนนะครับเพราะคนไข้ชอบร้อนๆพี่แจ้งมาแล้ว
ว่างๆครับ
บอก
เสิร์ฟมาอีกรอบนะคะเพราะว่าไม่ร้อน คำเรียกร้องจากคนป่วยต้องตามใจเดี๋ยวไม่กินอีกอืม
ร้อนแน่
ไม่ได้แห้งในบาท
อืม อืม
อืมใส่เบิ่งควันขึ้นว่านั่น
ร้อน
ก็เลยกลายเป็นอีหยังกับโจ๊กแห้ง
เจอแข็งแล้ว นั่งกินน้ำร้อนซึ่งว่าไปนั่งกินกลางแดดครับ
อืมเออ
มันร้อนแห้ง
อ่า
ก็ ให้ โอกาสลิงไปนั่งกินแล้วกันที่ประชุม
ไม่เคยอยากกินร้อนๆเนี่ยช่วงนี้ร้อนด้วยช่วงนี้
โอ้ยเอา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 
โอ้โห
พ่อชอบกินเครื่องเยอะ
อืมกินหมดไหมคะเนี่ย
หมด
ใส่ลงไปหลายๆกินเห็นหมดนั่นน่ะ
อืม
เอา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 นั้นออกไปนะนี่นี่มัน
อือหือ
โอ้โห หมดไหมคะเนี่ย
หมดครับหมูหมด
โอ้ หมดไหมคะน่ะ
หมดอยู่ครับ หมดอะไรตายอยาก
โอ้แต่แต่หัวหน้าเล่นมุกมาได้นี่มุกมุกพริ้วเลยเนาะ อ้าวไม่เล่นกับเขาเหรอคะ ไม่มีเวลา
อร่อยครับแม่
กินเลยค่ะทีนี้ เพราะว่าต่างคนต่างไปพูดไม่จากันแล้ว